สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ก็มาพบกับผมโอ๊ต หล่มสักครับ วันนี้มีรูปหล่อหลวงพ่อทบ รุ่น เก้าหก อายุหลวงปู่ เก้าสิบหก ปีนะ ออกปี สองห้าหนึ่งแปด นะครับ ออกปี สองห้าหนึ่งแปด วัดช้างเผือกนะครับ วังชมพู เพชรบูรณ์ครับ เก้าหก ก็มีด้วยกันอยู่พิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ องค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ ของของเก๊ก็ ก็มีนะครับ ของเก๊ก็มีระวังดีๆนะครับ มาดูโค้ดกันนะครับ โค้ดกัน มันจะมีทั้งโค้ดหางแตกและไม่แตก องค์นี้เป็นโค้ดหางไม่แตกนะครับ นี่เลขเก้าเลขหกนะครับไขว้กันอย่างนี้ จำโค้ดให้มันแม่นนะครับ จำโค้ดให้มันแม่น ถ้าโค้ดหางแตกมันจะแตกออกมาตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็ตัวหนังสือตรงนี้จะแตก ก็ดูด้านหน้าพิมพ์นะครับ องค์ที่มียาขัดก็มี องค์ที่ไม่มียาขัดก็มีนะครับ แต่ส่วนมากที่พบเห็นจะมียาขัดครับ ยาขัดแดงๆตามซอกนะครับ พระองค์นี้เป็นองค์ที่สวยอยู่ครับ นี่ยาขัดเดิมๆนะครับ แดงๆ ประคำเป็นเม็ดๆ หน้าตาหลวงปู่ จำพิมพ์จำหน้าตาหลวงปู่ให้ให้แม่นๆนะครับ วัดช้างเผือกนะครับ นี่เพชรบูรณ์เห็นไหมยาขัดแดงๆตามซอกองค์นี้ยาขัดทั่วองค์เลยครับ เป็นองค์ที่สวย หล่อได้เต็มพิมพ์นะครับ นี่ก็ได้นำความรู้มาให้พี่ๆได้ดูนะครับ เผื่อพี่ๆไปเจอเล่นหากันก็สวยๆก็ถ้าสวยแชมป์จริงๆก็หลักหมื่นนะครับ พระสวยมันไม่มีราคากลางนะครับ แต่ถ้าราคาเล่นหาทั่วไปก็ห้าหกเจ็ดแปดพันบาทนะครับ ตามความสวย ท่านใดมีผมก็ยินดีรับเช่านะครับ ส่งมาทาง เฟซบุ๊ก โอ๊ต หล่มสักได้เลยนะครับ วันนี้ก็ได้นำความรู้มาให้พี่ๆได้ชมได้รับชมกันนะครับ ท่านใดชอบก็ ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมหน่อยนะครับ นี่เอามาให้ชมนะครับ จำตำไม่มีตำนงตำหนิอะไรหรอกครับ ส่วนมากมันจบที่โค้ดนะครับ ส่วนมากจบที่โค้ด โค้ดหางแตกกับไม่แตกนะครับ แต่ก็เล่นทั้งสองโค้ดนะครับ ราคาก็เท่าๆกันแล้วครับ แต่ดูโค้ดเป็นหลักนะครับ พระแท้พระเก๊ ดูการหล่อนะครับ อุดกิ่ง อุดกิ่ง หล่อด้วยช่อนะครับ อุดกิ่ง ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่ทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ